สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว kanyakorn kaeokhio นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี สอนระดับชั้นปฐมวัย อนุบาลปีที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท่ากุ่มค่ะ
สวัสดีครับก็ผมนายชัยวัฒน์สุ่มทรัพย์นะครับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะครับ สาขาวิชาชีพครูนะครับรุ่น 65 นะครับห้อง 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับวิทยาเขตสุพรรณบุรีเขต 2 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐนิกาแจ่มใสค่ะ เป็นนักศึกษาจากปบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีเขต2ค่ะ ปัจจุบันสอนวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี1ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาค่ะ
ความหมายการสอนรูปแบบซิปปา รูปแบบการสอนแบบซิปปาหมายถึง กระบวนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ความคิด และการตัดสินใจอย่างเป็นระบบ สามารถสร้างความรู้ค้นพบความรู้ได้ด้วยตนเอง นักเรียนมีบทบาทมากในกิจกรรมการเรียนการสอน และผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 1. ขั้นทบทวนความรู้เดิม เพื่อช่วยให้ผู้เรียนมีความพร้อมในการเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิมของตน กิจกรรมในขั้นนี้ ได้แก่ การสนทนาซักถามให้ผู้เรียนบอกสิ่งที่เคยเรียนรู้ การให้ผู้เรียนเล่าประสบการณ์เดิม หรือการให้ผู้เรียนแสดงโครงสร้างความรู้เดิมของตน
วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการตัดเย็บเบื้องต้นงั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตถามภูมิหลังของนักเรียนก่อนว่านักเรียนมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวอะไรกับการตัดเย็บบ้างใครเคยทำงานเย็บผ้าหนูเคยทำอะไรลูก
เย็บผ้าให้แม่ค่ะ
เย็บผ้าให้แม่โดยวิธีการด้นใช่ไหมโอเคแล้วใครอีก อ๋อการติดตะขอกระโปรงเนี่ยเห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยก็เคยคุ้นชินกับการตัดเย็บเสื้อผ้ามาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นวิชานี้ก็จะเป็นวิชา apply ให้เราเนี่ยมีความรู้มากขึ้น
2. ขั้นการแสวงหาความรู้ใหม่ หมายถึง ให้นักเรียนได้รู้จักแหล่งที่จะค้นหาความรู้ เช่น แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด สื่อเอกสาร ภูมิประสบการณ์ต่างๆ หรือแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เช่น ภูมิปัญญา สถานที่สำคัญในชุมชน เป็นต้น
อ่ะจากที่ครูได้ทบทวนภูมิหลังกันไปแล้วครูก็ได้รู้ว่าตัวนักเรียนเนี่ยมีความรู้มาประมาณหนึ่งอันนี้ครูก็จะมาพูดถึง step การตัดเย็บเบื้องต้นเรื่องแรกสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คืออะไรการเนาการสอยการติดเครื่องเกาะเกี่ยวแล้วก็การเย็บตะเข็บต่างๆนะครับสิ่งที่นักเรียนเราต้องรู้ทั้งหมดเนาะอันนี้คือการตัดเย็บเบื้องต้นนำไปใช้อะไรได้บ้างและใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแบบที่นักเรียนกล่าวมาอย่างเช่น ไปหมอนบอกว่าเย็บกระโปรงให้แม่ส่วนนี้ติดตะขออันนี้ก็คือความรู้พื้นฐานทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าการติดตะขอหรือการเย็บเนี่ยเป็นวิธีไหนที่ถูกต้องการเนามีทั้งหมดนะครับมีอยู่5แบบเนาะก็คือการเนาเนาเท่ากันเนาไม่เท่ากันเนาเฉลียงเนาแบบเทเลอร์และก็เนาทีๆนะครับการเนาต่างๆนั่นแหละเนี้ยมันมีคุณลักษณะที่แตกต่างกัน นะครับอย่างเช่นเนาเท่ากันคือเนาไว้เนาทั่วไปเนาะส่วนเนาเฉลี่ยก็ไว้เนาให้ผ้านั้นมีความแข็งแรงมากขึ้นอย่างเงี้ยอาทิเป็นต้นนะครับ ส่วนการสอยเราจะเห็นสังเกตว่าอยู่ในตามชายเสื้อชายกระโปรงแบบนี้มันก็จะมีสอยหลักๆที่เราจะเห็นก็คือสอยซ่อนด้ายสอยฟันปลานะครับนะหรือสอยพันที่เป็นชายกางเกงผู้ชายส่วนมากจะเป็นสอยพันแต่เป็นชายกระโปรงผู้หญิงจะเป็นสอยซ่อนด้ายนะครับต่อไปการติดเครื่องเกาะเกี่ยวก็จะมีการติดตะขอกระโปรงติดกระดุมนะครับเนาะอะไรประมาณนี้ส่วนตะเข็บเพื่อนปกติมันก็คือตะเข็บแบตะเข็บรวบแล้วก็ตะเข็บเดินคู่อย่างที่ครูใส่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตะเข็บแบ ที่นักเรียนใส่เนี่ยเขาเรียกตะเข็บรวบแบบนี้เนาะนะครับอันนี้ครู อันนี้คือความรู้ step เบื้องต้นที่นักเรียนจะต้องรู้
3. ขั้นศึกษาทำความเข้าใจความรู้ใหม่ เชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิม เพื่อให้ผู้เรียนสร้างความหมายของข้อมูลหรือประสบการณ์ใหม่ สรุปความเข้าใจแล้วเชื่อมโยงความรู้เดิม ในกิจกรรมในขั้นนี้ ได้แก่ การให้ผู้เรียนใช้กระบวนการต่างๆด้วยตนเอง เช่น กระบวนการคิด กระบวนการกลุ่ม หรือกระบวนการแก้ปัญหา สร้างความรู้ขึ้นมา
นะครับต่อไปจากที่เราเรียนรู้ทฤษฎีมาแล้วเนาะต่อไปครูให้นักเรียนเนี่ยทำงานเป็นกระบวนการกลุ่มจับกลุ่มหนึ่งในกลุ่มหนึ่ง3คนมีจากหนึ่งเครื่องจะให้เย็บออกมาเป็นชิ้นงานนะคะก็คือการทำผ้ากันเปื้อนเนาะโดยเอาความรู้ต่างๆในการเย็บตะเข็บการนงการนำเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชิ้นงานนะครับโอเค โอเคไหมลูก พอจบอะไร
4. ขั้นแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกับกลุ่ม เพื่ออาศัยกลุ่มเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบความรู้ความเข้าใจ และขยายความรู้ความเข้าใจของตนให้กว้างขึ้น กิจกรรมนี้ ได้แก่ การให้ผู้เรียนแต่ละคนแบ่งปันความรู้ความเข้าใจให้ผู้อื่นรับรู้ และให้กลุ่มช่วยกันตรวจสอบความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกัน
กลุ่มนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เย็บตะเข็บ เย็บ
ครับเย็บกระเป๋าโดยเราใช้ตะเข็บอะไรในการเย็บนะ
ตะเข็บธรรมดา
โอเคแล้วเราอะตะเข็บอะไรรู้ใช่ไหมตะเข็บอะไรลูก
ก็บอกอีก2 เดือน
โอเคครับตรงนี้สมา สามัคคีสมานฉันท์กันดีโอเคลูก
5. ขั้นสรุปและจัดระเบียบความรู้ เพื่อให้ผู้เรียนจดจำสิ่งที่เรียนได้ง่าย เป็นกิจกรรมสรุปความรู้ร่วมกัน โดยสังเคราะห์สิ่งที่ได้เรียนรู้
อ่ะต่อไปนะครับนักเรียนเดี๋ยวเราครูก็ให้มาดูว่าการที่เราเรียนกันมาเนี่ยทำงานเรียนทฤษฎีแล้วงานปฏิบัติแล้วเห็นไหมเราก็ได้มาเป็นชิ้นงานเป็นมาเป็นผ้ากันเปื้อนนะครับเดี๋ยวครูจะให้เพื่อนแต่ละกลุ่มเนี่ยมานำเสนอดูซิว่าได้องค์ความรู้อะไรบ้างจากการเรียนในรายวิชานี้อ่ะเริ่มจากกลุ่มเราเลยลูก เริ่มคือออกได้ไหน
จากการที่ได้เรียนวิชางานเย็บผ้านี้ได้เรียนการเย็บการเนาต่างๆจน ทำให้เกิดขึ้นเป็นชิ้นงานแรกก็คือการทำผ้ากันเปื้อนโดยการใช้
ด้วยการเย็บเป็นตะเข็บคู่ตะเข็บเดี่ยวแล้วก็ตะเข็บต่างๆ
โอเคจาก
6. ขั้นการแสดงผลงาน เป็นกิจกรรมเสนอสิ่งที่เรียนรู้ในรูปแบบของการจัดกิจกรรมจัดนิทรรศการ จัดการอภิปราย แสดงบทบาทสมมติ เขียนเรียงความ วาดภาพ แต่งคำประพันธ์ เป็นต้น และอาจจะมีการจัดการประเมินผลงานโดยใช้เกณฑ์ที่เหมาะสม 7. ขั้นประยุกต์ใช้ความรู้ เพื่อฝึกฝนให้ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ให้เกิดความเข้าใจ และความชำนาญ กิจกรรมนี้ ได้แก่ การที่ครูให้ผู้เรียนมีโอกาสแสดงวิธีความรู้ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องต่างๆ ซึ่งเท่ากับส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ ในระยะแรกครูอาจจะตั้งโจทย์สถานการณ์ต่างๆ แล้วให้ผู้เรียนนำความรู้ที่มีมาใช้ในสถานการณ์นั้น
ทีนี้เราก็มาถึง บทสรุปขั้นตอนสุดท้ายแล้วครูหวังว่าการเรียนวิชาการตัดเย็บเบื้องต้นเนี่ยนักเรียนคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับตะเข็บนาวมีอะไรบ้างนะทวน
นาวเท่ากัน นาวไม่เท่ากันนาวเฉียงนาวเทเลอร์นาวที่
โอเค นั่นแหละนี่แหละคือองค์ความรู้ทั้งหมดของในการเรียนวิชาการตัดเย็บเบื้องต้นเห็นไหมนักเรียนจะสังเกตว่าการทำผ้ากันเปื้อนชิ้นหนึ่งเนี่ยครูจะไม่ได้บอกทุกอย่างบางครั้งบางสิ่งครูให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองในกลุ่มที่จับกลุ่มกัน3คนเพราะฉะนั้นถ้าครูจ้ำจี้จ้ำไชบอกทุกอย่างมันจะไม่เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองบางอย่างนักเรียนอาจจะคิดว่าครูไม่ได้บอกแต่นักเรียนหาความรู้ตัวเองเพื่อจะทำให้ชิ้นงานนี้เป็นสำเร็จอันนั้นแหละคือเทคนิคการให้นักเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วมันจะจำนักเรียนสังเกตไหมว่าอันไหนที่ครูสอนกับอันไหนที่ครูทำเองอันไหนจะจำได้มากกว่ากันนะครับครูหวังว่าวิชานี้คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยแล้วในการใช้ดำรงชีวิตประจำวันต่อไปโอเคจ้า